สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของอุปกรณ์ ในการแสดงผลนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเราเรียกมันว่าตัว dot matrix นะครับ ก็ในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของตัว อาดุยโน่ Nano นะครับ ในการ drive ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ ให้มันสามารถทำงานได้นะครับ ก็ในลักษณะของการเชื่อมต่อนะครับ มันเป็นในลักษณะของการเชื่อมต่อแบบ ไอ สแควร์ ซี นะครับ ก็คือมีขา Data in มีขา Chip Select แล้วก็มีในส่วนของขา Clock นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันดังนี้ โดยในลักษณะนะครับ ตัวนี้มันมีอยู่ด้วยกัน สี่ โมดูล นะครับ ก็ ปกติเนี่ย ตัวนี้ชุดนี้น่าจะขายอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า ต่อออกมาจะเป็นในลักษณะอย่างไรนะครับ
ในการต่อวงจรนะครับ เรายังคงใช้ในส่วนของตัว อาดุยโน่ Nano เหมือนเดิมนะครับ โดยในลักษณะของการต่อ อาดุยโน่ Nano นะครับ ในที่นี้ ผมยังใช้แค่เป็นอุปกรณ์ Output อย่างเดียวนะครับ โดยตัว Output เนี่ยนะครับ จะไปจ่ายให้กับตัวโมดูล ซึ่งเป็นในลักษณะของโมดูลที่เราเรียกว่าโมดูลแบบ dot matrix นะครับ ในส่วนของโมดูล dot matrix เนี่ยนะครับ มีขาที่ใช้งานอยู่ด้วยกัน สาม ขานะครับ ก็คือเป็นขาของ ซี เอส นะครับ แล้วก็เป็นขาของ Data Input Output นะครับ แล้วก็เป็นขาในส่วนของ Clock นะครับ โดยในที่นี้เนี่ยนะครับ ผมกำหนดให้ขา ซี เอส เนี่ย ต่อกับขา ห้า แล้วก็ขา Data เนี่ยนะครับ ต่อกับขา สี่ นะครับ แล้วก็ขา Clock เนี่ยต่อกับขา หก ในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขเหล่านี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็น ค่าตัวเลขอื่นๆได้ในกรณีที่ ตัวบอร์ดเนี่ยมันอาจจะชนหรือว่าอาจจะมีขาอื่นที่ถูกใช้งานแล้วนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ในสิ่งสำคัญนะครับ เราต้องมาดูนะครับว่าตัว dot matrix เนี่ยมีโมดูลกี่ตัว ซึ่งตัวอย่างที่ผมเอามาทดลองให้เนี่ยนะครับ มี สี่ โมดูลนะครับ ก็ต่อไปนะครับเราไปดูวิธีการต่อนะครับ ขา ของมันเนี่ยนะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้เขียนขา วี ซี ซี แล้วก็ไม่ได้เขียนขากราวนะครับ เดี๋ยวก็เราไปดูของจริงเลยแล้วกัน
สำหรับลักษณะการต่อนะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Arduino Nano เนี่ยนะครับ มาต่อกับตัวบอร์ดที่เป็น expansion board ก็บอร์ดนี้ก็ตามที่เคยบอกไว้นะครับ มันจะง่ายในการต่อ นะครับ โดย การใช้ขานะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับ ผมใช้ขาในตำแหน่งที่ เป็นขา สี่ ขา ห้า แล้วก็ขา หก นะครับ ซึ่งจะเป็น ตัวในส่วนของ Data Chip Select แล้วก็ Clock นะครับ แล้วก็สองสายนี้ นะครับ ก็ต่อในส่วนของ Supply นะครับ ก็สีน้ำตาลเป็นไฟบวก สีแดงเป็นไฟ ground นะครับ ตามตำแหน่งขาที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็คือขาบวกอยู่ตรงกลาง ขา ground อยู่ตรงริม นะครับ แล้วส่วนขาด้านในสุดตรงนี้ก็จะเป็นขาของ Signal ในการต่อนะครับ ก็จะต่อในลักษณะดังนี้นะครับ เมื่อต่อเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นดังนี้นะครับ น้ำตาลเป็นบวกนะครับ ขาแดงเป็น ground นะครับ แล้วก็ สีส้ม สีเหลือง สีเขียวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Data In ขา Chip Select แล้วก็ขา Clock นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ต่อ ในวงจรลักษณะดังนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเขียนโปรแกรมดูนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ ในส่วนนี้ก็จะทดลองการแสดงผลของตัว dot matrix ก่อนนะครับ
ต่อไปมาดูในส่วนของ การโปรแกรมนะครับ ในส่วนของการโปรแกรมก็จะมีไลบรารีที่มีความจำเป็น สาม ตัวดังนี้นะครับ ก็เป็นไลบรารีที่ควบคุม สอง ตัวบนนะครับ เป็นไลบรารีที่ควบคุมการทำงานของตัว dot matrix board นะครับ ส่วนตัวล่างนะครับเป็นไลบรารีที่ใช้ในการเชื่อมต่อแบบ เอส พี ไอ นะครับ ส่วน ห้าบรรทัดด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการกำหนด นะครับ ซึ่งในลักษณะของการกำหนดเนี่ยใน ไอ ซี ที่ใช้ในการควบคุมนะครับ ก็คือไอตัว Max เนี่ยนะครับ มันมีซีรีส์อยู่หลายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นการกำหนด type ของมันนะครับ ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนนะครับ ซึ่งตัวตัวที่นำมาใช้นะครับ เป็นซีรีส์ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ นะครับ โดยในลักษณะนะครับ ตัวนี้มีความสำคัญนะครับจำนวนโมดูลนะครับ โมดูลของเราเนี่ยตามที่ได้บอกแล้วนะครับ ก็คือเรามีอยู่ด้วยกัน สี่ โมดูล สี่ บอร์ดนะครับ ถ้าเกิดใครมีโมดูลมากกว่า สี่ บอร์ด ก็คือตัวอักษรมันยาวมากกว่านี้นะครับ ก็ต้องมาแก้ไขตัวเลขตัวนี้นะครับ
ส่วนตรงสามขานี้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนไปตำแหน่งขาอื่นได้นะครับ ในกรณีที่ขามันใช้ชนกับช่องสัญญาณอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นการกำหนดในส่วนของ Object นะครับ ว่าตอนนี้เราจะใช้ Object ที่ชื่อว่า dot matrix นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการกำหนดขาต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นในลักษณะอย่างไรขาแต่ละขาอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูในส่วนของ Setup ซึ่งในส่วนของ Setup ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็สั่งตัว dot matrix ให้ทำงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ปรับความสว่าง โดยการปรับความสว่างเนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกการปรับได้นะครับ ก็คือเป็นตัวเลข ศูนย์ถึงสิบห้า นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการเคลียร์นะครับในส่วนหน้าจอนะครับ หลังจากนั้นก็มาอยู่ในส่วนของตัว loop นะครับ ตัว loop ก็จะมีคำสั่งหลักๆ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ set alignment นะครับว่าจะให้มันชิดซ้ายหรือให้มันชิดขวา หรือจะให้มันอยู่ในส่วนของตรงกลางนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับเราสามารถเซตได้นะครับ โดยใช้คำสั่งในลักษณะแบบนี้นะครับ center ก็ตรงกลางนะครับ left ก็ซ้ายนะครับ right ก็ชิดขวานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวข้อความคำสั่งนี้เป็นการแสดงข้อความนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากได้ข้อความอะไร เราก็เซตแค่นี้นะครับ ส่วน delay สองพัน millisec นี่ก็คือหน่วงเวลาให้เราดูได้ในส่วนนี้นะครับ สอง วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ในกรณีอื่น ก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้ตรงนี้เลยนะครับ จะใส่ข้อความอะไรเข้าไปนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ในทันที แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งด้านล่างนะครับ ในตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการเซตนะครับเซตซึ่งในลักษณะของการเซตตัวนี้นะครับ เราเซตเป็น center นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยบรรทัดนี้นะครับ เราต้องการแสดงตัวเลข หรือว่าแสดงข้อความเป็น invert หรือเปล่านะครับ invert ก็คือขาวเป็นดำ ดำเป็นขาว หรือในที่นี้ใช้หลอด แอล อี ดี สีแดงก็คือ ตัวที่เป็นตัวอักษรจะดับแล้วพื้นหลังจะหลอด แอล อี ดี ติดนะครับ แล้วก็แสดงข้อความ invert นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็หน่วงเวลาไป สอง วินาที แล้วก็เซตกลับนะครับ ถ้าไม่เซตกลับข้อความทุกข้อความที่แสดงหลังจากนี้ก็จะเป็น invert หมดนะครับ ก็คือตัวอักษรจะดับ แล้วก็พื้นหลังจะติดนะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเซตให้มันเป็น false นะครับ ก็คือทำให้มันกลับเป็นเหมือนเดิม ส่วนถ้าใครอยากแสดงข้อความนะครับ แสดงตัวเลขเนี่ยก็สามารถพิมพ์ตัวเลขออกไปได้ตรงๆในลักษณะดังนี้นะครับ ถ้าเป็นข้อความต้องอยู่ภายใต้ เครื่องหมายคำพูด นะครับ หรือบางทีเราเรียกมันว่า double quote นะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการแสดงนะครับในส่วนของ ตัว dot matrix แบบง่ายๆนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับเราจะเอา dot matrix เนี่ยมา apply ใช้กับพวก real time clock มา apply ใช้กับพวกเซนเซอร์ต่างๆนะครับทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยตัว dot matrix ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ indoor นะครับ ก็คือมันจะไม่สู้แสงสว่าง ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ outdoor เนี่ย ก็อาจจะต้องใช้แบบอื่น นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของ ผลการทดลองนะครับว่าผลที่ได้เนี่ยมันออกมาเป็นอย่างไร
หลังจากเรา burn โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต่อ ไฟเข้ากับตัวบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผลนะครับผลของการรัน เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ เพื่อให้สามารถแสดงผลได้ชัดอ่าโอเคนะครับ นี่ก็คือลักษณะผลการรันของโปรแกรมแบบง่ายๆนะครับ โดยในลักษณะนี้ผมกำหนดความสว่างไว้ที่สอง นะครับ มันสามารถกำหนดความสว่างได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง หนึ่งสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถกำหนดความสว่างได้มากกว่านี้ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องมาคำนึงถึงในส่วนของตัวกระแสที่ไหล ในบอร์ดด้วยนะครับ เนื่องจากตัว Arduino ตัวนี้นะครับ มันมีการไหลของกระแสอย่างจำกัดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับสว่างมากเนี่ย เราจำเป็นต้อง ลดนะครับ หรือว่าเราอาจจะต้อง ใช้ในส่วนของตัว power supply นอกนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ เกิดการเสียหายเนื่องจากการดึงกระแสที่เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะ การทำงานของตัวโปรแกรมเบสิกเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำมาใช้ทดลองร่วมกับตัวอุปกรณ์อื่น